เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยู่กับผม พร้อม TV Games เมอร์อีกเช่นเคยนะครับเฮ้ย ตุ้ยอะไรเนี่ย ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Minecraft เออเกม Minecraft เกมเกม Minecraft นั่นแหละนะอืม วันนี้นะครับภารกิจของเราก็คือตามหา เอ่อตามอะไรวะ ตามหาหมู่บ้านนะครับอืม เรียกว่าหมู่บ้านเนี่ยไม่ ได้หาไม่ไม่ ไม่ได้ใช่หาไม่ ไม่ได้หาง่ายๆครับหายากอยู่นะ อือ แป๊บนึงกล่องมันเต็มนะครับกล่องมันเยอะ ใส่เข้าไป ของที่ไม่จำเป็นก็ยัดเข้าไปยัดเข้าไปให้หมดนี่ขวานก็ยัดเข้าไปซะ เบ็ดตกปลามันทำไมยัดเข้าไปซะ อันนี้พวกอาวุธต่อสู้ทั้งนั้นเลยนะครับ หินก็ยัดเข้าไปบางส่วน จัดจัดเข้าไปหมด โอเคนะครับภารกิจต่อไปก็คือการ ทำ นี่ทำโต๊ะเอ้ยทำเตาเผาที่มันจะเผาอาหารได้เร็วขึ้น นะ ซึ่งถ่านแล้วก็ ไปอยู่ไหนอะ เดี๋ยว อ้อนี่ นะครับแล้วก็จะเอาถ่านก็ยัดเข้าไปในนี้นะ อืม ปัญหาคือมันเข้ามาได้ไงเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้นะ เดี๋ยวตัดไปตอนเผาอาหารเสร็จเลยนะมันจะได้ไม่ยาว ครับตอนนี้ก็ เผาอาหารเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินทาง เราจะ ไปตามหาหมู่บ้านกันนะ โอ้ อุ๊ย อีบ้านี่มัน มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะ ตลอดเลย โอ้ ไปคราฟโล่ก่อนนะเออลืมเลย ลืมคราฟโล่ทำทำไมเนี่ยทำไมเราลืมคราฟโล่นิสัยไม่ดีแล้วนะเออ อะไรกันครับเนี่ยลืมคราฟโล่ ถ้าเราไม่มีโล่แล้วก็ตายนะครับตายแล้วก็ ชุดเกราะก็พังด้วยนะโอ้เจริญพรอยู่ คราฟใหม่ก่อน โอ้โหเหล็กไม่พอโอ้ my god เยี่ยม คนนี้โป้งง่ายเลยพี่น้อง อย่างน้อยก็ได้ชุดเกราะ อีกก่อนไม่ได้แล้วว่า เอ้าเรามีโล่อยู่แล้วนี่ แต่ครับ เรามีโล่อยู่แล้วแล้วจะค้ามาทำอะไร โอ้เราจะค้ามาทำเพื่อ ไม่เป็นไร เรากระดูกไปด้วย นะไปทำไมก็ไม่รู้ โอ้ชิ้นนี้คืออะไรกันน่ะโอ้ย มีชื่อบอสขึ้นด้วย ฮันแน่ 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 สองทีตาย โอ้ชิ้นนี้มันโหดจริงๆ ทำไมต้นไม้มันเป็นไงวะ วิธีการตัดก็ตัดตรงนี้มาโคนมัน รอ บาก่อน นี่ได้แล้ว โอ้โหมันง่ายจริงๆฆ่าแกดูฆ่าแกดู โอ้โหหนึ่งที หนึ่งทีเอง หนึ่งทีเขาก็สิ้นใจแล้วก็หายไปแล้ว อู้ อู้ สวัสดีครับวันนี้มาแก้แค้น อีคือจิบเสือวิ่งเนาะ โอ้โห สี่แหละ ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ไปกวนเขาแล้ว แล้วเกาะก็จะพังอีก ไม่ควรไปยุ่งกับเขานะ ป้าป้าป้าเอาเดินทางไป ทางนี้ดูนะ โอ้ my god มีบ่อลาวาด้วยตรงนั้น เฮ้ยหมู่บ้านโอ้โห เพิ่งรู้นะมันอยู่ใกล้บ้านเรา ทำไมเราไม่เห็นวะ มีม้าด้วยนะ อยากได้ม้าอยากจับม้ามาเลี้ยงอยู่ โอเคนะครับไปหมู่หาหมู่บ้านกันเลย มี blacksmith ไหม blacksmith เพื่อนๆมันไล่เข้าชาวบ้านอุ้ยพวกนี้ไอ้พวกนี้ อืม ทำงานการไม่ทำงานการไม่ทำอะไรฆ่าชาวบ้าน ชาวบ้าน โอ้โกเลม เด็กชายโกเลมทำไมเด็กชายโกเลมดื้ออย่างนี้ หยอกหยอกนะครับ แม่ มันมีของให้ซะด้วย เยี่ยมจริงเลย เฮ้ย สวยแล้ว อย่าไปยุ่งกับบอส ผม ผมไม่เอาแล้ว ว้าว โปเตโต้ แค่นี้เราก็เลี้ยงหมูได้แล้ว เออ ดีจัง ที่ผมสะสมทองไว้ไม่ใช่อะไรนะ ผมจะไปทำครับ Golden Apple ที่แข็งแกร่งที่สุด สวัสดีครับคุณอัศวิน อัศวินรัตติการ จะทำอะไรเราไหม เหมือนตัวนี้จะไม่ทำร้ายนะครับ ยกเว้นแต่เราจะไปกระทืบเขานะ เออ โอ้ ตัวอะไรนะ ตัวอะไรอ่ะ ไม่คุ้นเลยนะแกน่ะ ดูสิ ตัวอะไร มันหนี มันหนี ไม่หนี ไม่ให้หนี ดรอปอะไรวะ มัน drop เนื้อหมู โคตรใหญ่ มัน drop เนื้อหมูชิ้นใหญ่ด้วยนะ ตกใจหมดเลยแกะ เด็ก เด็กชายแกะ ไปไหนกัน ขอหน่อยครับ เอ็น พี ซี โอ้โห ขอพักข้างไอ้ที่นี่สักแป๊บหนึ่งก็ยังดีนะ อ้าวมันติดไอ้นี่อีกแล้ว รำคาญจริงๆเลย ไม่น่าถือเลย อุ้ย ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นเนาะ เออ ไม่มีใครเห็น โอเคครับ แน่ ผมมาเพื่อสิ่งนี้ครับ ผมมา ที่ผมมาไม่ใช่อะไรนะ มาหาพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะ ผมจะได้ไปปลูกที่บ้าน โอ้โห อย่านะ แกน่ะ ยักษ์ตาเดียว สอง สองตัว โอ้โห แล้วมันอยู่ตรงฟาร์มเราไง แต่ถ้าเราไม่มีตีมันก็ไม่มีอะไรนะ ถ้าเราไม่ไปตีมัน เออ ท่านตรงนี้มีอะไรไหมครับ โอเค ไม่มีหรอก ภารกิจเราไม่จะไปลงถ้ำนะ เออ ลงถ้ำ อี พี หน้านะ นี่ ยักษ์ก็ไม่มาทำอะไรเรานะครับ ถ้าเราไม่ไปทำเขาก่อน แต่ตอนนั้นคือผมไปทำเขาก่อนนะครับ ผมก็เลย นั่นแหละ ก็เละ ปูตูนตูนตูน ปูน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  มาแล้ว โปเตโต้ ชาวบ้านบอกว่า เฮ้ย ขโมยได้ไงอ่ะ แต่ก็ปลูกคืนอยู่ดี เฮ้ย บอกว่ามันจะไม่ทำอะไรเราไง โอ้ยกำลังขนาดวิ่งสี่คูณร้อยครับ อัศวินช่วยด้วย ไอ้ยักษ์บ้านี่มันจะข่มขืนฉัน เฮ้ย ช่วยด้วยค่ะ อ่ะ หายไปแล้ว โอเค รอดแล้ว โตโตโต โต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  แล้วทำไม ทำไม ชาวบ้านเราหายไปไหนหมด โยโย่ แสบนักนะ แสบนักนะ ปุ๊บไปละหนี เลี้ยงเดียวพอ ที่เหลือวิ่ง อู้ตื้อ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  พอ ไม่มีอะไรละโอเคเดินปกติได้ โอ้หายไปอีกแล้วโอ้มันไอ้นี่มันชอบหายว่ะ มามันจะใช้ลองใช้วิธีนี้ดูครับ ติดสโลก็ไม่เป็นไร ดูซิมันจะใช้งานดีขนาดไหน และผมเห็นหลอดเลือดตัวเอง ว่ามันเหลือแค่นี้โอ้โห ลองสิ มาดิ มาดิ มาดิหมูสองสองทีตายเหมือนกัน เฮ้ยนี่มันแปลกว่ะ ไม่มีอะไรนะ ไอ้นี่มันแปลกโอ้โหพ่อมดนี่หว่า หายแล้ว มันมาทำอะไรเราใช่ไหม อ้าว บ้าเอ้ย ขอดูของก่อนอย่าเพิ่งไป อะไรอ่ะ มันใช้อะไรแรกก็ไม่รู้นะ ขอบคุณบ๊ายบายไม่มีอันตรายโอเครอด โปเตโต้ ปึ๊ก ปึ๊ก เฮ้ย แตก แตกไปสิเดี๋ยวเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อนนะ มันลุกลุงรังหน้าบ้าน สองที่ตายอ่ะดิ วิ่ง วิ่ง ทั้งหลัก ตี ตีแตก ชุกกรอบพังสวย เอ้ยขายอะไรอ่ะ เออแป๊บหนึ่งนะเออเออแป๊บหนึ่ง อันนี้คือผมไม่รู้นะครับจู่ๆเขาก็หายไปนะ ผมไม่ได้ฆ่านะ อันนี้สาบานเลยอะสาบาน ผมไม่ได้ฆ่านะ ไปดีกว่า เฮ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยนะผมแค่แลกของเขาแล้วเขาก็หายไปเลยอะ เออผมก็ไม่รู้มันน่าจะเป็นบั๊กนะ เออ เอ้ยไปแล้ว โอเคนะครับก็จบ อี พี นี้เลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเออ เราจะหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เจอแล้วนะแล้วก็ เอ็น พี ซี แล้วก็ นั่นแหละนะโดนฆาตกรรมไอ้ยักษ์บ้าโรคจิต โอ้โหยักษ์โรคจิต เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาลองเผาเนื้อกันนะอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บเนื้อไว้นะเออ จริงทองเราก็เก็บไว้ก็ได้นะ แลกกับพี่กริน ที่ถ้าเรามารวมกันได้เท่าไหร่ สามสิบสี่ยูปัด โอ้ เนื้อที่ใหญ่ที่สุด ลองกินดู มันกินได้ด้วยแต่ไม่กิน นะ เก็บ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบเนี่ย ถ้าใครชอบเนี่ยนะครับ อืม ก็อย่าลืมนะ เนี่ย มันมีอะไรใช่ไหม คุณกดเลยครับ คุณกดเลย นะ กดเข้าไปนะครับ อืม มันฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์ด้วยนะ เออ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เก็บเนื้อปลาก่อน ฮ่าฮ่า บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม